หนึ่งคำสอนในยุคสมัยโบราณ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว ที่จะทำให้คุณร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คำสอนนี้นะครับมาจากศาสดาชื่อดังระดับโลกนะครับ นั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากจะให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันสามารถชนะใจตัวเองได้ ฉันสามารถชนะใจตัวเองได้ พิมพ์คำนี้มานะครับ และหนึ่งคำสอนที่ทรงพลังในยุคสมัยโบราณนะครับ ที่จะทำให้คุณร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้ นั่นก็คือ ต้องชนะใจตนเองและชนะใจคนอื่น ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้นะครับ คือการที่เราเนี่ยสามารถชนะใจตัวเองได้ ถ้าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะครับ เราจะชนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถ้าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ ชีวิตของเราจะดีขึ้นตลอดกาล และคีย์สำคัญก็คือการชนะตนคือการควบคุมตัวเองให้ทำสิ่งดีงามได้ทั้งกาย วาจา ใจ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ หนึ่ง ทำดี สอง ละชั่ว สาม ทำใจให้ผ่องใส ถ้าเราสามารถทำสามสิ่งนี้ได้ ชีวิตของเราจะดีขึ้นตลอดกาล คำสอนนี้นะครับเป็นโอวาทปาติโมกข์หรือว่าโอวาทสามนะครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องทำดีให้ได้ และในยุคสมัยนี้นะครับ มันเป็นยุคสมัยที่เจริญรุ่งเรืองมากนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหลอกลวงกัน คนส่วนใหญ่จะหลอกง่าย และคนส่วนใหญ่จะมีจิตใจที่ไม่ดีนะครับ คนส่วนใหญ่จะหลอกกันในยุคสมัยนี้ บางคนนะครับหลอกลวงคนชวนคนไปทำแชร์ลูกโซ่ บางคนโกหกคน บางคนนะครับไปฆ่าคนอื่น บางคนนะครับชีวิตเนี่ยคิดแต่จะคิดร้ายกับคนอื่น ชิงทรัพย์คนอื่น ไปปล้นคนอื่น ชีวิตเนี่ยจึงแย่ลงและแย่ลง เพราะไม่สามารถทำความดีได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณสามารถทำความดีได้และละความชั่วได้นะครับ จิตใจของคุณจะผ่องใส จิตใจของคุณจะสงบสุขและจิตใจของคุณจะผ่อนคลาย และถ้าจิตใจของคุณมันผ่องใส ถ้าจิตใจของคุณมันสงบนะครับ คุณจะทำอะไร คุณก็จะทำสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้จิตใจของคุณมันไม่ผ่องใส จิตใจของคุณเนี่ยมันไปเสพติดอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เสพติดเหล้า บางคนนะครับกินเหล้าทุกวัน บางคนเสพยาทุกวัน ชีวิตเนี่ยไม่เจริญแน่นอน และในยุคสมัยนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะได้แฟนดีคนส่วนใหญ่อยากจะได้แฟนเนี่ยมีฐานะร่ำรวยนะครับคนสมัยนี้จึงแย่งแฟนกันเป็นชู้กันเป็นเมียน้อยกัน ชีวิตจึงแย่ลงแย่ลงและแย่ลงเรื่อยๆแต่ถ้าวันนี้คุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ถ้าคุณสามารถทำดีได้ถ้าคุณสามารถละความชั่วได้และถ้าจิตใจของคุณมันผ่องใสนะครับคุณจะเจริญรุ่งเรืองชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองชีวิตของคุณจะสำเร็จ คีย์สำคัญก็คืออยากมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องชนะใจตัวเองได้ คุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับสามารถอดทนต่อสิ่งยั่วยุได้เพราะในยุคปัจจุบันนี้นะครับมันมีแต่คนหลอกลวงกันมันมีแต่คนโกงเงินกันมันมีแต่คนคิดที่จะทำร้ายกันคุณจะต้องห้ามใจตัวเองให้ได้ห้ามจิตห้ามใจตัวเองได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวันนี้ถ้าคุณสามารถถือศีลห้าได้ถ้าคุณสามารถมีศีลอยู่ในจิตใจของคุณได้นะครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นและดีขึ้นแน่นอนเพราะคนที่มีศีลก็คือคนที่มีชีวิตที่เป็นปกติสุข วันนี้คุณจะต้องเอาชนะมารให้ได้คุณจะต้องเอาชนะต่อสิ่งยั่วยุต่างๆให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องมีใจที่สงบมีใจที่สดใส เพราะบางคนนะครับทำเรื่องบางเรื่องเนี่ยตามคนอื่นทำชั่วตามเพื่อนทำไม่ดีตามครอบครัวทำไม่ดีตามสังคมนะครับ ยิ่งถ้าคนบางคนนะครับคนรอบตัวไม่ดีสังคมไม่ดีสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะครับคุณจะต้องยิ่งเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณคบกับเพื่อนที่ไม่ทำมาหากินนะครับชีวิตของคุณเนี่ยไม่ทำงานเลยคุณนอนตื่นสายคุณไปเที่ยวอย่างเดียวแบบนี้ชีวิตคุณจะแย่ลงแน่นอนเพราะคุณจะไม่สามารถไปทำงานได้ บางคนนะครับขี้เกียจนอนตื่นสายไม่ไปทำงานถ้าไม่ไปทำงานเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงิน บางคนนะครับรอบตัวเขาเนี่ยมีแต่คนเสพยาเขาจึงเสพไปด้วยบางคนเนี่ยรอบตัวเขามีแต่คนที่เล่นการพนันเขาจึงเล่นการพนันไปด้วยเพราะเขาเอาชนะจิตใจตัวเองไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ถ้าเราสามารถเอาชนะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้นะครับเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและดีขึ้นแน่นอนเพราะคุณจะทำในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการคุณจะลงมือทำตามความฝันของคุณแล้วถ้าคุณลงมือทำคุณจะได้เงินแน่นอน คนที่เอาชนะใจตัวเองได้นะครับ เขาจะทำงานตรงเวลา เขาจะทำตามความฝันของเขา เขาจะทำงานอย่างดีนะครับ และถ้าเขาลงมือทำดีนะครับ เงินเดือนเขาก็จะขึ้น เขาจะได้เงินเยอะแยะมากมาย เขาจะขายของดี และถ้าเขาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ชีวิตของเขาจะดีขึ้นและดีขึ้นตลอดกาล เราเห็นครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรา เราจะต้องชนะใจตัวเองให้ได้ คีย์สำคัญก็คือ ถ้าทำปัจจุบันดี อนาคตดีแน่นอน คือวันนี้เราจะต้องใช้ปัญญาของเราพิจารณานะครับ เราจะต้องใช้ปัญญาของเราในการวิปัสสนา การวิปัสสนาหรือว่าการพิจารณาก็คือ เราจะต้องรู้ว่าอะไรที่เราควรทำและอะไรที่เราไม่ควรทำนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเราเลือกทำถูกต้องชีวิตของเราจะดีขึ้นและดีขึ้นแน่นอน เราจะต้องพิจารณาบ่อยๆ วิปัสสนาบ่อยๆนะครับ คือเลือกเลยว่าอะไรที่ดีกับชีวิตเราให้ทำสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเราคิดดี เราจะรู้สึกดี และเราเนี่ยจะเกิดปัญญา เราจะมีปัญญา เราจะไม่ทำผิดบาป และมหาเศรษฐีทุกคนนะครับ สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ เขาสามารถเอาชนะความยากจนได้ เขาสามารถเอาชนะคำดูถูกได้ เขาสามารถเอาชนะความจนชนะกิเลสได้ คีย์สำคัญก็คือ อยากเป็นมหาเศรษฐี อยากเป็นคนที่ประเสริฐที่สุด ให้เริ่มต้นจากการชนะใจตัวเอง วันนี้ถ้าคุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ คุณจะสามารถเอาชนะคนอื่นได้ และคุณจะสามารถชนะได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากจิตใจของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากโลกภายใน คีย์สำคัญก็คือ เมื่อชนะใจตัวเองได้แล้ว ต้องชนะใจคนอื่น จุดเริ่มต้นคือการเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับ และถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ คุณจะต้องสามารถเอาชนะใจคนอื่นได้ คุณจะต้องสามารถเอาชนะใจคนได้ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างนะครับ คุณจะต้องสามารถเอาชนะใจลูกค้าคุณได้ คุณจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบสินค้าคุณให้ได้ คุณจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาหลงรักแบรนด์คุณให้ได้ และคีย์สำคัญก็คือ อยากชนะใจคนอื่นได้ ต้องมีของวิเศษ ต้องเข้าใจพรหมวิหารสี่ ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ ถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจคนอื่น คุณจะต้องเข้าใจพรหมวิหารสี่ วิหารแปลว่าที่อยู่ ส่วนพรหมเนี่ยแปลว่าประเสริฐ ถ้าเราเนี่ยแปลรวมกันนะครับ มันคือการเอาใจจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะต้องเอาใจของเราไปอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดสี่ประการ นั่นก็คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สิ่งที่หนึ่งที่คุณจะต้องมีในจิตใจของคุณก็คือเมตตา ความเมตตาคือความรัก ความเมตตาคือความปรารถนาดี วันนี้ถ้าคุณสามารถมีความเมตตากับคนอื่นได้ ถ้าคุณรักคนอื่นแบบที่รักตัวเองได้นะครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นและดีขึ้นแน่นอน และสิ่งที่สองที่คุณจะต้องมีในจิตใจก็คือกรุณา ความกรุณาก็คือความปรารถนาดีกับคนอื่นนะครับ อยากจะให้คนอื่นเนี่ยพ้นทุกข์ คุณจะต้องมีความสงสาร อยากช่วยเหลือผู้คน และคุณจะต้องไม่หวังผลตอบแทนจากการช่วยเหลือนั้นนะครับ คุณสามารถช่วยเหลือได้หลายทางมาก บางคนช่วยเหลือเป็นเงิน บางคนช่วยเหลือเป็นเวลา บางคนช่วยเหลือเป็นแรงงาน บางคนช่วยเหลือเป็นรอยยิ้ม หรือบางคนเนี่ยให้ปัญญากับผู้คนก็คือให้ความรู้กับผู้คนทำให้ชีวิตผู้คนเนี่ยดีขึ้น ถ้าคุณสามารถมีความกรุณาในจิตใจของคุณได้ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นและดีขึ้นแน่นอน พูดง่ายๆก็คือคุณจะต้องทำให้ชีวิตของผู้คนเนี่ยดีขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณจะสามารถเอาชนะใจคนได้ และสิ่งที่สามที่คุณจะต้องมีในจิตใจก็คือมุทิตา มุทิตาแปลว่าการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ การมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับ คนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์เนี่ยเขาจะไม่อิจฉาคนอื่น เขาจะไม่โกรธคนอื่น อารมณ์ของเขาจะดีตลอดเวลา เขาจะยินดีกับคนอื่น เวลาเห็นคนอื่นสำเร็จ เวลาเห็นคนอื่นได้ดี ก็ชื่นชมยินดีนะครับ คนที่ชื่นชมยินดีผู้อื่นเป็นนะครับ คนคนนั้นเนี่ยจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์งดงาม แล้วเขาจะได้ดีแน่นอน คนที่เป็นมิตรกับผู้คน ชื่นชมผู้คน ชีวิตเขาจะดีขึ้นและดีขึ้นแน่นอน และสิ่งที่สี่ที่คุณจะต้องมีในจิตใจก็คืออุเบกขา อุเบกขาก็คือการวางเฉยหรือว่าการที่คุณเนี่ยไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับคุณจะต้องเข้าใจทุกฝ่าย เวลาเจอเหตุการณ์อะไรทั้งที่ดีกับชีวิตและไม่ดีกับชีวิตนะครับคุณจะต้องวางเฉยเป็นก็คือไม่ตัดสินคนอื่น ไม่คิดร้ายกับคนอื่นไม่ทำร้ายคนอื่นหักห้ามใจตัวเองเป็นวางเฉยเป็น คีย์สำคัญก็คือถ้าคุณมีสี่สิ่งนี้ในจิตและทำเป็นประจำชีวิตจะดีขึ้นตลอดกาล ถ้าคุณมีสี่สิ่งนี้ในจิตใจคุณนะครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นตลอดกาลคุณจะมีความสุขในชีวิตคุณจะนอนหลับอย่างเป็นสุข คุณจะเป็นที่รักของคนคุณจะเป็นที่รักของเทวดาคุณจะเป็นที่รักของเทพนางฟ้า คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ และวันนี้ถ้าคุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้และคุณสามารถเอาชนะใจคนอื่นได้นะครับคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นคุณจะกลายเป็นเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาล และวันนี้ถ้าใครอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าใครอยากจะมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับ Krusabai เปิดคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดคอร์สเปลี่ยนชีวิตคอร์สเปลี่ยนชีวิตจำชื่อคอร์สนี้ให้ดีนะครับ คุณจะได้เรียนรู้เรื่องห้าขั้นตอนการสร้างเงินล้านภายในหนึ่งเดือนวิชาหาเงินแบบเศรษฐียุคใหม่ ถ้าคุณทำตามห้าขั้นตอนนี้นะครับคุณสามารถมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทได้ และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องสิบสี่ขั้นตอนการเปลี่ยนจิตให้เป็นเศรษฐีวิธีการสร้างชีวิตใหม่ให้รวยขึ้นสิบเท่า สิบสี่ขั้นตอนนี้นะครับเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมาจากต่างประเทศเนื้อหาทั้งหมดมาจากดอกเตอร์โจ ดิสเพนซ่านะครับถ้าคุณใช้สิบสี่ขั้นตอนนี้ คุณจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้แล้วคุณจะสามารถร่ำรวยขึ้นได้สิบเท่า และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องวิชาดึงดูดเงินแบบไร้ขีดจำกัดให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องเงินไหลเข้าบัญชีทุกวัน คำสอนนี้นะครับเนื้อหาเนี่ยมาจากต่างประเทศเป็นของดอกเตอร์โจ ดิสเพนซ่านะครับซึ่ง Krusabai เนี่ยทำตามเคล็ดลับนี้แล้วเงินเนี่ยหลั่งไหลเข้าบัญชีเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน ใครสนใจสมัครเรียนนะครับ สามารถพิมพ์สนใจมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube หรือว่าฟังจาก TikTok นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลย เดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และถ้าใครสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเรียน วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ